ทางบ้านนาราชถนนนะครับผมตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะครับนี่บรรยากาศแดดออกแล้วครับผมแก้ปึงแล้วนะครับผม นี่ก็แดดออกแล้วนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนาราชถนนนะครับผมที่อยู่ช่องโจสายเลยครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะครับผมนี่นะครับผมบรรยากาศแดดออกแล้วนะครับนี่นะครับผม แดดออกแล้วนะครับ อะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับวันนี้เราเข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับฝากช่องโจสายเลยด้วยนะครับผมบรรยากาศอยู่บ้านนะครับ วันนี้ไม่ได้ขึ้นหลังภูกันนะครับผม บรรยากาศอยู่บ้านนะครับ แต่อยู่บ้านนะครับแจ้งกินมะขามหวานด้วยกันนะครับเฮ้ยซี แดดออกแล้วนะครับไปตามไปหากินนะครับผมเดี๋ยว เราจะมาดูปิ้งนะครับเราให้แดดออกสวยๆกล้าๆซะก่อนนะครับผม ผมจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ